รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุกครับ
รัชนีมหานิยม
ครับผมพบกับเราเช่นเคยนะครับในรายการ
รัดกระดุก
ออนทัวร์
ค่ะ
ขำทำไมรู้ป่ะ
ขำอะไร
ก็พอก้มสวัสดีเห็นเท้าตัวเองอ้าวทำไมรองเท้าแตะทำไมนี่จัดเต็มอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าบ้านนอก อันนี้เขาเรียกว่าคนกรุงเทพ
อันนี้เตรียมตัว
อ๋อเราเตรียมตัว
นะครับเพราะตอนนี้เราทำซีรีส์อยู่ที่
จังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้
อยู่ที่เกาะลันตา
ใช่วันนี้จะมาทำบำเพ็ญประโยชน์
ใช่
ให้กับเกาะลันตาเลยเพราะว่าวันนี้เรามีโครงการดีๆ คือการปลูกป่าปล่อยปูนั่นน่ะเห็นไหมปล่อยปูจะไปปล่อยอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยน
โอ้โหพี่น้องของเรามากันเพียบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยประธานรัฐก็ส่งต้นไม้ไปก็หนึ่งต้นแล้วก็ปูอีกหนึ่งตัว แล้วก็อธิษฐานจิต แล้วก็บอกว่าช่วยเอาไปปล่อยให้ประธานหน่อยนะอะไรอย่างนี้
โอ้ยเดี๋ยววันนี้เราปล่อยปูเป็นแสนตัวเลยต้นกล้านี่อีกประมาณ800ถึง1,000ต้นเลย
เขาจะใช้เราให้คุ้มเลย
ใช่ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวที่ตรงนี้จะเต็มไปด้วยป่าโกงกลาง
เนี่ยนะ
ใช่
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะ
ไม่ดูสถานที่เลยเห็นไหมโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมีประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือควานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถาน
ครับผมตอนนี้ก็อยู่กับนายอำเภอสุริยันนะครับนายอำเภอเกาะลันตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้โอ้โหเห็นคนเยอะแยะเลยมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เป็นกิจกรรมการปลูกป่าชายเลนนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการปล่อยพันธุ์ปูนะครับที่บ้านโลดุหยงหมู่ที่ 5ตำบลสารด่านอำเภอเกาะลันตา
โลดุหยง
โลดุหยงครับดูหยงก็คือแปลว่าปลาตัวสัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นเรียกว่าปลาพยูนนะครับ
แล้ววันนี้ก็สมาชิก New Life มาปลูกกี่ต้น
วันนี้เราปลูก700 ต้น
700 ต้น
แล้วก็ปล่อยพันธุ์ปู 50,000 ตัว
อ๋อปูอีกเนาะอันนี้นี่นะครับ
50,000 ตัว
ไหนผมไม่เห็นในปู
ที่เรากินกันอยู่นี่แหละใช่ไหม
นะครับ
ไหนปู
จะมีตัวเล็ก
ๆโอ้ยตัวน้อยอ่ะ
นี่งั้นเดี๋ยวเราไปปลูกป่ากันดีกว่าครับผมไปครับ
ยังมีเรื่องราวมากมาย จะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทย ของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยทั้งสวยงามร่มเย็น
ในกิจกรรมที่ปลูกป่าปล่อยพันธุ์ปูวันนี้นะครับก็คิดว่าในโอกาสหน้าถ้าหากมาอีกผมก็จะดำเนินการจัดทำแล้วก็สนับสนุน รายการของ Neo Life นะครับได้ตลอดเวลาแล้วก็อยากให้ใช้บริการเรานะครับขอบคุณครับ
เรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรา
วิธีปล่อยปูจำได้ไหม ดึงหัวจุกถุงขึ้นมา แล้วก็พับปากถุงหน่อยหนึ่ง กวักน้ำในน้ำแม่น้ำใส่ไปในถุงให้น้ำมันผสมกันก่อนและถึงเทมันออกขอบุญกุศลนี้จงทำให้พวกเรามียอดซื้อยอดขายไหลมาเทมาเฮงเฮงรวยรวยด้วยเถิด
เหนือกลางอีสานและใต้ แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือความทองของไทย อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทย
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแม็ก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
โอ้ในอำเภอเป็นไงครับ แวบเดียว
จากฝีมือของแบบว่านักท่องเที่ยวแล้วก็สมาชิก Neo Life ทั้งหมด
ต่อไปต้นไม้พวกนี้ก็จะเติบโตสวยงาม และพวกเราจะได้กลับมาเยี่ยมว่าแปลงนี้เราเคยได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมได้สร้างไว้ ก็เป็นผลงานของบริษัท Neo Life ในอำเภอเกาะลันตานะครับ
นอกจากความสวยงามและประโยชน์ของเขานั่นเองนะรักษาหน้าดินแล้วก็เรื่องระบบนิเวศอะไรต่างๆนะ
ตั้งความหวังนะครับว่าจะกลับมาแล้วเดี๋ยวจะจัดกิจกรรมที่เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมที่เป็น
อะไรพวกนี้
นะครับ
ยินดีครับยินดี
นะครับครับ
โอเคครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
แล้วปล่อยปูเมื่อกี้เนี่ยมีความประทับใจมากเลยนะ
ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยนะขอให้รอดให้หมดนะจะได้มีกิน ไม่ใช่เอาแล้วครับท้ายรายการแน่นอนวันนี้จะแจกอะไรครับ
แจก
เสื้อ
สยามธุรกิจดีกว่าค่ะ
ครับผม1ตัวชนะอีก1ตัวนะครับรวมเป็น2รางวัลนะครับคำถามประจำวันนี้นะครับดุหยงแปลว่าอะไรครับก็ไก่ครับ
ปลาพยูน
ขอไข่ล่ะครับ
ปลาหมอค่ะ
ปลาหมอหรือปลาพยูนรีบตอบมาทาง Facebook ของรัฐกระดุกออนทัวร์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายอำเภอสุริยันนะครับนายอำเภอเกาะลันตามากนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัฐกระดุกออนทัวร์วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเราท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ผมเปลี่ยนรองเท้าแล้วครับ
นี่เห็นไหมมีคนว่าเราเปลี่ยนแล้ว
เมืองไทย
ถ้าใครอยากจะตามรอยรัฐกับดุกออนทัวร์เนี่ย
ครับผม
ก็สามารถกิ้งก้างมาสอบถามกันได้เลย
แผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวนำสยามเมืองยิ้ม
ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะบริษัท Neo Life International ขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ช่องสยามธุรกิจ Channel ค่ะ